สวัสดีครับ ผมสิมาสาธิตวิธีการแต่งตัดแต่งอินทผลัมครับ อยู่ประเทศอิสราเอลครับ วิธีก็คือ ครับมาเบิ่งครับ นี่ครับก็ตัดออกครับ
วิธีก็คือตัดออกอย่างเดียวติ
ก่อนอื่นก็สวมถุงไว้ ตัดออกตัดแต่ง ตัดออกเลยครับ ตัดออกเลย ให้มันเหลือน้อยๆ
มันเหลือน้อยๆติ
ถ้ามันเหลือหลายมากมันจะน้อยครับ เราต้องตัดออกหลายๆ นี่ก็คือโก้ครับ โก้อยู่อุดรครับ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลได้สองเดือน สามเดือน ที่ตัดก็ตัดออกเลยครับ โก้ตัดออกเลยเฮ็ดแนวใดโก้
ฮะ
นับอยู่บ่
นับนับ
เอาจักเส้น
สี่สิบสี่สิบลูกพี่
สี่สิบบ่ ให้เหลือแค่สี่สิบเส้นครับ นี่ ตั้งใจเฮ็ดงานดีครับ ก็คือ นี่ก็ยังบ่ได้แต่งครับ สวมถุงไว้ สวมถุงไว้อย่างนี้ นี่ก็คือต้นอินทผลัม อยู่นี่สวนใหญ่ครับ
ดีเลย
มีหลายต้น เป็นร้อยกว่าต้นครับเดี๋ยวนี้ ก็ใช้รถ รถกระเช้าครับ ขึ้นมา ต้นมันสูงครับ ต้องใช้รถกระเช้า อยู่ประเทศไทยมีบ่บุนี่ รถกระเช้าคันนี้ ผมบ่แน่ใจว่ามีอยู่บ่ครับ นี่ก็เป็นกระเช้าครับ แล้วเราบ่โกะ คือบ่บอกกันท่านผู้ชมแน่ว่าเฮ็ดจังไดเอาไหมเอาไหมเอาตัวนี้เนาะ แสงนี้ สาธิตให้ท่านผู้ชมเข้าใจแน่ เพื่อ พระเจ้ามีต้นอินทผลัมก็สิได้ไปเฮ็ดตาม
เพื่อจะไปค้าขายอีก
เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ก็สวมถุงไว้คือเก่าครับ ตอนนี้ก็
ปั๊บ
ใส่ง่ายทอดบ่ได้ มันก็ฉีกออกเลยครับ สีเห็นมาเป็นสวยงามครับ เขียว
เจ้าก็
มาเบิ่งกันชัดๆนะครับ
เอ๊ะ
ที่ตัดแต่ง ถ้าเราบ่ตัดแต่งออกเดี๋ยวหมากมันสิน้อยครับ เราต้องตัดแต่งออก หมากมันจะใหญ่ เป็นตาแซ่บกว่ากัน
มันสิขายบ่ได้
มันบ่ต้องไปเสียดายครับ ตัดทิ่มเลยครับ ให้เหลือแค่นี้ ตัดอีกบ่ แล้วก็นับครับ นับให้มันเหลือแค่เท่าใดก็แซงใหญ่บ่
สี่สิบครับ สี่สิบ
แซงบ่ใหญ่ปานใดเอาสี่สิบเซนครับ แซงใหญ่ๆเอาห้าสิบ สี่สิบห้า ถ้าแซงน้อยๆก็เอาสามสิบห้า อันนี้สี่สิบเซน
แล้วก็มัด
จะมาเอาเชือกมัด
แล้วก็สวมถุงไว้
สวมถุงไว้คือก็เป็นแนวนี้ครับ ต้นหนึ่งก็สิมีหลายแซงครับ
แล้วก็เสร็จ
แซงนี้แซงนี้ อันนี้ใหญ่กับถุงแตกแล้วครับ อยู่ อยู่สูงก็มีครับ อยู่สูงก็มี ส่วนนี้ก็ประมาณร้อยกว่าต้นครับ อันนี้เป็นน้ำกินของพวกผมครับ เป็นกระติกน้ำแบบนี้ อยู่อิสราเอลเขาใช้กระติกน้ำแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นรถกระเช้านะครับเนาะ ต้นหนึ่งก็สิประมาณสิบเมตรครับ ใช้รถกระเช้าขึ้น กระเช้าคันนี้ก็ขึ้นได้ประมาณสิบสี่เมตรครับ มันมีต้นสูงกว่านี้อีกครับ กระเช้า ต้นสูงก็อยู่ฝั่งนั้นครับ อินทผลัมมันมีหลายพันธุ์ครับ พันธุ์นั้นก็คนละพันธุ์กัน แต่ว่าพันธุ์นี้สิกินหมากเหลืองครับ พันธุ์ที่อันต้นสูงๆนั้นก็สิเป็นหมากแห้งครับ อันนี้ก็คนไทยนะครับ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำนะครับกำลังย่างมาเนี่ย กำลังย่างมาไปเข้าห้องน้ำครับ อยู่นี่อยู่นี่บ่มีห้องน้ำครับ เข้าป่าครับ นี่ก็เป็น คอนโทรลบังคับรถกระเช้า อันนี้ก็เป็นรถไถ ที่มีเหตุงานนะ เป็นรถพ่วง อันนี้ก็ผมครับ คนไทยครับ เบิ่งหน้าดีๆครับ คนถ่ายทำครับ ชื่อวิเชียรครับ ถ่ายทำ
โอ้ปีนให้กันหมดนี่ก็ได้โอ้โห เอามันต่ำๆนั่นเองนะ
ครับมีคน เพิ่นสิปีนขึ้นมาครับ ครับ ปีนขึ้นมาแล้วครับ โอ้บ่ได้ต่ำๆเลยครับ ตกลงไปพิการเลย ก็น่าจะปีนนะครับ
ผีพาปีน ผีพาปีน
ครับเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ห้าคนครับ อยู่นี่สอง อยู่ฝั่งนั้นก็สองครับ รวมกับผมก็เป็นห้าคนครับ
รวมสาม
สี่คน สี่คน มันคือ
เดี๋ยว
ใจแม่แบบว่ามัน
ถ้าเบิ่ง อัน
เอามามามา
แสงที่อยู่สูงนะครับ ครับ เพิ่นสิขึ้นไปตัดแต่งได้แนวใด
ไอโฟนพญาตันนั่นเลยตอนพญาตันแจกไอโฟนใหม่ๆนั่นแจกไอโฟนหาเครื่องนั่น
สิสาธิตวิธีขึ้น ต้นสูงมันก็ขึ้นไปเลยครับ
ขาดขาด
มาเฮ็ดข้างล่างแล้วมันก็ต้อง
กันหนึ่งนะ
ปีนขึ้นไป
มันว่าอย่างเนาะ ครับพี่น้อง
ต้อง
อีสานเท่าไหร่
หักมันลงมาครับ
เป็นอย่างนี้
ถ้า
ยังไงครับพี่
บ่รู้วิธีหักมันก็สิ
ครับอีที่ตันนี่ต้องให้ที่โรคไอโฟนหาไอโฟนหก
อันเฮ็ดให้
แต่พกกินมันนี่บ่ได้เทื่อครับ
แสงมันหักได้ครับ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญครับ
ว่านะ กินมันนี่จนสิเป็นเบาหวานแล้ว ก็ได้ได้ย้อนนี้ เออเบิดหลายแห่งครับพี่น้องเลยว่าซั่น เนี่ยบ่แม่นว่าเอาได้ครับมื้ออื่นนี่ผมยังสิพาครอบครัวผมไปตรวจเบาหวานว่าซั่น วิธีการ
อืม
มันมัน เที่ยว
ถามว่าอันตรายบ่ก็
คือหัวมันเรานี่มันเสียงหัวมันสิราคามันคือ
ถ้าพลาดมาก็อันตรายอยู่ครับ ก็ต้องระวังเพราะว่า
มันมีการประกาศหาแบบนี้
ผมเฮ็ดงานในที่สูงครับ
ทีมงานมันแจกไอโฟน
ก็ต้องระวัง
สีทองใส่ฟรีด้วย กูกูถูกใจมึงไว้บอยวันทัดว่าซั่น เดี๋ยวคนเอาคลิปมันไปลอกเลียนแบบกันเอาเด้อ ครับ เขาเบิ่งพิมพ์เข้าไปเบิ่งก็ได้บอยวันทัดนั่นลองเข้าไปใน YouTube เบิ่งได้อครับสิมันมีดอกของมันอัดลง YouTube ไปเบิ่งลักษณะการเว้าของมัน โอ้ยมันก็เกิดฟังหัวขวนเท่านั้นเนาะบักขวนมันเว้า ก็ดีแล้วนะ โอ้ยมันคือก็ได้จัง
ระวังเด้อโก้ ตกเลย อืมครับ เห็นว่าเพราะผมเฮ็ดงานเสี่ยงส่ำใดครับ อยู่ประเทศอิสราเอล
มันก็สิเป็นเบาหวานแหละครับ อืม
ผลไม้ชนิดนี้ก็ถ้า สุกมาก็ออกรสชาติหวานครับ นี่ อันนี้ยังน้อยอยู่ครับ มันใหญ่มาก็ ยังสิใหญ่ประมาณ ใหญ่ส่ำประมาณหมากแงวอะครับ รู้จักบ่หมากแงวครับ ใหญ่ส่ำนั้นแหละครับ จับดีๆเลยโก้เอ้ย
ครับ
บ่อยากมีภาพเด็ดๆอะนะ
อินทผลัมมันเป็นอาชีพที่บ่แน่นอนครับติ
นี่ครับ
มีขึ้นมีลง
เพิ่นบ่เป็นหยังหรอกครับ เพิ่นชินแล้วครับ อยู่มาหลายเดือนแล้ว รู้จักวิธี
อย่าถูกคิดว่ามันดีนะครับติอาชีพเฮ็ดอินทผลัมเนี่ยติ
เสี่ยง ก็เสี่ยงอยู่ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงครับ
ถ้าบ่
เสี่ยงหลาย
ถ้าบ่เมาค้างก็บ่เป็นหยังนะครับ ลงมาเอาถุง มันก็ไปสวมไว้คือเก่าครับ กันหมากมันลายครับ ถ้าหมากลายแล้วมัน มันบ่งามครับ ต้องสวมถุงไว้ มันมีหลายพันธุ์ครับ พันธุ์นี้มีอีกพันธุ์หนึ่งที่กินหมากแห้งครับ
นี่นิ่งดีเลยดีขนาดเนาะครับ
บ่ต้องเฮ็ดแนวนี้บ่ต้องสวมถุง
โอ้ยจังว่าแน่นอนทำการทำงานบ่
แล้วแล้วมันก็ลงมาแล้วครับ
นายให้ทำงานเอ้ย ตอนเมียก็โทรหาเช้าหาแลง แลง
ก็
เออไปละ
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมมาถ่ายเบิ่งพันธุ์ใหม่อีก เบิ่งพันธุ์หมากแห้งเดี๋ยวยังบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชม
ธรรมดาเขา
สวัสดีครับ